เฟืองไม่เจอ
เครียดกว่าเดิม
ปิดท้ายกันที่ Health Plus ของเราค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรคไตให้มากยิ่งขึ้น
อ่า
สัปดาห์นี้มาดูกันว่าเราจะป้องกันอย่างไร หรือถ้าเป็นแล้วจะรักษายังไงนะคะ ติดตามกันใน Health Plus ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Health Plus กับดิฉันณัฐรินทร์ศรีทองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการรักษาโรคไตนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงสาเหตุของโรคไตกันไปบ้างแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์สมเกียรติวสุวัตกุล แพทย์เฉพาะทางสาขาโรคไต โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราพูดคุยไปเรียบร้อยแล้วถึงเรื่องของสาเหตุโรคไต
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของวิธีการรักษา
ครับ
สมมุติว่ามีผู้ป่วยเดินเข้ามาหาคุณหมอนะคะแล้วคุณหมอตรวจพบว่าเป็นโรคไตนี่วิธีการรักษาจะเป็นยังไงคะ
ครับ ครับหมอคงต้องดูก่อนครับว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นโรคไตจากสิ่งที่เราห่วงก็คือเรื่องของเบาหวานความดัน
อืม
โลหิตสูง
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บเราจะต้องควบคุมเรื่องของเบาหวานให้ดีอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งเรื่องของควบคุมความดันเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเราพบว่ามีการอักเสบของหลอดเลือดฝอยไตทำให้เกิดมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ
ค่ะ
หรือมีการอักเสบของหลอดเลือดฝอยทำให้เกิดมีปัสสาวะมีเม็ดเลือดแดงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตรงนี้เราต้องหาเหตุแล้วก็ควบคุมเหตุ เราต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกันในการรักษาได้แต่ก็รักษาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามควบคุมให้หายเพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมให้ดีๆ
ค่ะ
และมาไม่เร็ว เราควบคุมไม่ได้ก็จะสู่การเกิดไตวายเรื้อรังขึ้นมาครับ
อืม นะคะ ซึ่งการรักษาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ
ถูกต้องครับ
อย่างคนที่เขาจะต้องฟอกไต อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก่อนที่จะฟอกเลือดนะครับ
อืม
หรือฟอกไตเนี่ยครับ ผมคิดว่าโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยเราสามารถควบคุมให้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง โดยที่ไม่สู่ไตวายระยะสุดท้ายได้
อืม
ถ้าเราควบคุมอาหารที่ดี
อืมค่ะ
โดยการลดโปรตีน ลดเค็มครึ่งหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ควบคุมความดันเลือดให้ดีอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ค่ะ
แล้วใช้ยาอย่างเหมาะสมครับ
ค่ะ
ตามที่หมอเขาแนะนำครับ ระวังยาแก้ปวดเป็นเรื่องสำคัญมากครับ
อืม ค่ะ แบบนี้แล้วก็คือไม่จำเป็นใช่ไหมคะคุณหมอที่คนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานจะต้องเป็นโรคไตด้วยทุกคน
ไม่จำเป็นครับ ถ้าสามารถควบคุมเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็มารักษาอย่างสม่ำเสมอครับ
ค่ะ แต่ถ้าเรารู้ตัวก่อนรู้สึกว่าตัวเองผิดปกติเดินมาพบคุณหมอเลย แบบนี้นี่มีโอกาสที่จะรักษาได้หายขาดใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ แล้วทำให้เราสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
อืม
อย่างดีด้วยครับ
อืมค่ะ เรื่องของการรักษาโรคไตที่สำหรับคนที่อาการค่อนข้างที่จะ สูงแล้วค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วเรารักษายากไหมคะคุณหมอ
ครับเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าเครื่องมือเราทันสมัยมากครับไตทำหน้าที่ในการขับของเสียแล้วก็เกลือแร่เวลาไตไม่ทำงานของเสียแล้วก็เกลือแร่ก็คั่งในร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไตไม่ทำงานจนสู่ไตวายระยะสุดท้ายเราก็มีเครื่องมือในการที่จะช่วยการรักษาดูแลตรงนั้นครับโดยใช้เราเรียกว่าเครื่องฟอกไตหรือเครื่องฟอกเลือดแบบนี้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการเอาของเสียออกไปเลือดไปวิ่งไปที่เครื่องซึ่งทำหน้าที่แทนไตเนี่ยกรองเอาของเสียออกแทนครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือใส่น้ำยาในช่องท้องล้างเอาของเสียออกแทน
อืม
หรือท้ายที่สุดก็คือการปลูกไตไตครับ
อืมนะคะ
หรือการเอ่อเกิดการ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 ปลูกไตไตแบบนี้ครับเป็นต้นครับ
เรื่องของการฟอกไตถ้าผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องฟอกไตความถี่นี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
โดยทั่วไปนะครับการฟอกเลือดหรือว่าเหล่านี้นะครับเราทำอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งครับ
อืม
ครั้งหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ
อืม
ในการฟอกเลือด
แบบนี้นี่เรียกได้ว่าพยายามที่จะมาตรวจให้พบตั้งแต่แรกเริ่มยังจะดีกว่า
ดีกว่าแน่นอนครับ
อืม
เพราะมันจะเป็นประโยชน์ในการที่ต้องไม่ต้องการมาต่อมาถึงกับระยะสุดท้ายแล้วมีการรักษาทดแทนไตแบบนี้ครับ
อืมค่ะคุณหมอคะสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอฝากถึงประชาชนทั่วไปนะคะคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่าถ้าเราไม่อยากป่วยเป็นโรคไตเราจะต้องมีการป้องกันดูแลตนเองยังไงบ้างคะ
ผมเน้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคไตเนี่ยเราในบ้านเรานะครับเกิดจากเรื่องของเบาหวานกับความดันเลือดสูง เป็นตัวการสำคัญเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเป็นเบาหวานหรือความดันเลือดสูง
ค่ะ อืม
โปรดควบคุมน้ำตาลในเลือดให้ดีครับแล้วก็ควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืม
ระวังการใช้ยาแก้ปวดครับ
ค่ะ
เพราะยาแก้ปวดที่ซื้อกันเองเนี่ยจะมีผลการทำให้ไตทำงานไม่ดีไปในตัวครับ
อืม
อาหารบางชนิดครับที่ต้องระวังมากๆครับเช่นเค็ม
ค่ะ ค่ะ
ลดเค็มครึ่งหนึ่งครับก็จะทำให้ไตดีครับ
อืม
รวมทั้ง บางครั้งมะเฟืองครับที่พูดกันอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรากินกันอยู่ในอาหารเวียดนามทั้งหลายเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้ากินในจำนวนมากๆก็อาจจะมีปัญหาต่อโรคไตได้ครับ
อืมนะคะก็คือจะต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าความเค็มจะทำให้ไตทำงานหนัก
ครับ ถูกต้องครับ
กว่าปกตินะคะ
ครับ
รวมถึงเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะคะว่าตนเองนั้นจะสุ่มเสี่ยงเป็นโรคไตหรือไม่ก็รีบมาพบคุณหมอนะคะหรือว่าเรื่องของการดูแลในเรื่องอาหารการกินนะคะที่ปัจจุบันจะต้องมีการระมัดระวังกันมากขึ้นโดยเฉพาะใครนะคะที่ปวดหัวนิดหน่อยแล้วก็ชอบทานยาทานยาตรงนี้ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงได้นะคะนี่ก็เป็นวิธีการป้องกันที่คุณหมอฝากเอาไว้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
รู้แบบนี้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะดูแลทั้งตัวเอง แล้วก็คนที่คุณรักคนในครอบครัวได้ด้วยว่าจะป้องกันยังไง หรือว่าจะดูแลกันและกันยังไงที่สำคัญใกล้หมอไว้ดีที่สุดค่ะ